สาววัย 20 ปี ลูกครึ่งไทยโปแลนด์ ทิ้งเงินเดือนจากงานประจำที่มั่นคง อย่างซื่อเคอคันโทนันบัง ธนาคารประจำรัฐของเมืองซูริก ประจำสวิตเซอร์แลนด์เงินเดือนกว่า 100,000 บาท เพราะหลงใหลในศิลปะแม่ไม้มวยไทย เธอชื่อไพลินริบาติกที่มีเชื้อสายพ่อโปแลนด์ คุณแม่เป็นคนบุรีรัมย์คนไทย เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงหลงรักมวยไทยแบบหัวปักหัวปั๊มทิ้งเมืองศรีวิไลที่ชื่อซูริก มาอยู่ที่แคมป์เพชรหนองกี่ในอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของคุณแม่ เข้ามาร่วมอยู่ในโครงการมวยไทย for all อีกด้วย เธอเล่าว่าช่วงปิดเทอมครอบครัวริบาติกมักจะพากันมาพักผ่อนที่บ้านเกิดของคุณแม่ และช่วงว่างคุณพ่อมักจะมาฝึกซ้อมที่ค่ายเพชรหนองกี่ทำให้เธอได้ลองใส่นวมเตะกระสอบทราย จนรู้สึกว่ามันได้ feel กว่าไปเดินห้างย่านซูริกเยอะ กลับไปซูริกไพลินก็ยังฝึกซ้อมมวยไทยอย่างต่อเนื่อง โดยมีคุณพ่อช่วยดูแล จุดเริ่มต้นจากบุรีรัมย์หลังจากเรียนจบ เธอได้เข้าทำงานที่แบงค์ที่คุณพ่อทำอยู่แล้ว พร้อมเงินเดือนหลักแสน และฝึกซ้อมมวยไปด้วย น่าจะอยู่ได้แบบสบายๆ แต่นั้นมันไม่ใช่ความท้าทายของไพลิน เธอไปลองต่อยมวยไทยเฟส WBC ที่อิตาลี แต่กลับแพ้ให้สาวโปแลนด์แบบช้ำใจ ไพลินเลยตัดสินใจลาออก ขออนุญาตครอบครัว มาฝึกซ้อมมวยไทยที่บุรีรัมย์หวังประสบความสำเร็จอย่างเต็มตัว อนาคตไม่รู้ว่าเธอจะก้าวไปถึงแชมป์โลกมวยไทยหญิง อย่างที่เธอหวังหรือเปล่า แต่สิ่งที่เธอทุ่มเท ทิ้งเมืองศรีวิไลมาสู่ค่ายมวยต่างจังหวัด ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับมวยไทยแบบเต็มตัว จะไปได้ถึงฝันหรือเปล่า ยังไม่รู้ แต่สิ่งที่เธอลงทุนลุยกับมวยไทย มันสุดยอดจริงๆไพลินริบาติก
สวัสดีค่ะไพลิน ริบาจิกค่ะ ตอนนี้อายุ 20 ปีค่ะ ต่อยมา 12 ไฟต์แล้วค่ะ
ทำไมถึงเลือกต่อยมวยไทยมากกว่าทำงาน
ก็รักมวยไทยแบบชอบซ้อมทุกวันแบบ รู้สึกว่า อยากต่อยมวยเป็น
ต่อยมวยไปก่อน
ค่ะ หนูก็ไม่ได้คิดจะเป็นแชมป์แต่ขออยากมาซ้อมมวยไทย อยากต่อยมวยไทยก็ มีความสุขแล้วค่ะ
มวยไทย ร่วมสืบสานวงการมวยไทย สร้างคุณค่าสร้างพลังให้ชาติไทย ให้โลกจำไว้มวยไทยมวยไทยมวยไทย มวยไทย ร่วมสร้างสรรค์วงการมวยไทย ร่วมพลังสร้างฝัน